สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันชื่อ ฟิล์มค่ะ ชื่อเล่นชื่อ อีแต๋วแหลว ไม่ใส่กางเกงในค่ะ อายุ9 ขวบค่ะ วันนี้จะมาประกวดนางงามกับน้าขวัญนะคะ อย่าลืมเชียร์เบอร์ 1ด้วยนะคะ เบอร์ 2ห้ามเชียร์ ห้ามเชียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อนาขวัญนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าขวัญนี้ค่ะ วันนี้นาขวัญจะมาประกวดนางงามกับฟิล์มมี่นะคะ วันนี้เราจะมาประกวดนางงามกับฟิล์มมี่ แล้วอย่าลืมเลือกเบอร์ 2นะคะ เบอร์ 2รัวๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เร็ว
ขวัญนี่ค่ะ มาเริ่มประกวดนางงาม เชิญนาขวัญมาเลยค่ะ นาขวัญหมาไม่แดกนะคะ ขวัญนี่ค่ะ ขวัญนี่หมาไม่แดกค่ะ มาทีนี้ไปแบบคู่นะคะ อย่าลืมเชียร์เบอร์ 1ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เบอร์ 2นะคะ บ๊ายบายค่ะ